สอบต.ยังไม่หมดวาระจะหาเสียงลงรองนายกทำได้หรือไม่ครับได้ครับ นะครับแม้ท่านจะอยู่ในตำแหน่งสอบต.หรือนายกหรือรองนายกก็สุดแท้แต่ นะครับถ้าอยากจะลงสมัครรับเลือกตั้งแม้จะอยู่ในตำแหน่งก็หาเสียงได้ครับเพียงแต่ว่าอย่าไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ในช่วงที่ อย่าไปอาศัยตำแหน่งหน้าที่แต่ก็หาเสียงในลักษณะเป็นการส่วนตัวไปนะครับหาเสียงได้ครับแม้ท่านจะเป็นสอบต.อยากจะ อัพตัวเองขึ้นมาเป็นนายกสู้กับนายกคนเดิมนะครับไม่ห้ามครับหาเสียงได้เลยขึ้นป้ายหาเสียงก็ได้นะครับทำสปอตหาเสียงก็ได้คือหาเสียงได้ทุกรูปแบบ เอาง่ายๆขอให้ปฏิบัติไปตามเงื่อนไขของระเบียบกกต.นะครับระเบียบกกต.มีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น ถ้าจะหาเสียงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับท่านก็ต้องมาแจ้งช่องทางให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนดำเนินการ ถ้าจะให้มีผู้ช่วยหาเสียงไปช่วยหาเสียง ท่านก็ ให้มาแจ้งรายชื่อให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนวันดำเนินการ นะครับ แล้วก็ถ้าท่านอยากจะมี พาหนะที่ใช้ในการหาเสียงก็มาแจ้ง นะครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแล้วอีกอันหนึ่งก็คือถ้าท่านอยากจะจัดเวทีหรือสถานที่ปราศัยหาเสียง ก็มาแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสี่อย่างนี้ นะครับที่คือมีเงื่อนไขว่าแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนอกจากนั้นนะครับท่านก็หาเสียงได้ตามปกติเลยนะครับมีเงื่อนไขคือสี่อย่างนี้ท่านท่านต้องมาแจ้งมาแจ้งนอกจากนั้นท่านก็ไปหาเสียงได้ตามปกติเช่นการเดินไปเคาะประตูไป หาเสียงด้วยตัวของท่านเองนะครับท่านทำได้เลยรวมทั้งสามีภรรยาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยไปกับท่านได้เลยโดยไม่ต้องแจ้งก็ได้ถ้าเป็นสามีภรรยาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นนะครับคำถามที่ถามว่า ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งสอบต.อยู่ยังไม่ครบวาระเนี่ย นะครับจะหาเสียงลงรองนายกทำได้หรือไม่ ก็ก็ทำได้ครับอันนี้อันนี้ลงรองนะไม่ใช่ลงนายกนะครับทำไมไม่อัพขึ้นไปเป็นนายกเลย <laughs> หยอกหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นครับ มาต่อที่ คำถามต่อมาครับ จะลงสอบต.แต่ไม่ได้เสียภาษีเพราะรายได้ไม่มี จะลงได้ไหมครับลงได้ครับนะครับ เรื่องภาษีนะครับ ย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า เจตนารมณ์กฎหมายเนี่ยนะครับก็คือต้องการให้นักการเมืองทุกระดับ เข้าสู่ ระบบฐานภาษีเข้าสู่ระบบภาษี กฎหมายสมัยกฎหมายสมัยเก่าเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีพูดการเรื่องว่าการสมัครต้องมามีหลักฐานการเสียภาษี นะครับทำให้การเลือกตั้งสมัยเก่าๆเนี่ยบางคนมีเงินมีรายได้แต่ก็ หลีกเลี่ยงการเสียภาษี นะครับโดยเฉพาะนักการเมืองบางคนนะครับฉะนั้นเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ ต้องการให้นักการเมืองตั้งแต่ระดับท้องถิ่นถึงระดับชาติเนี่ยเข้าสู่ระบบฐานภาษี ดังนั้นใครอยากจะมาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน มีรายได้ถึงเกณฑ์ นะครับที่จะต้องเสียภาษี ต้องนำเอกสารการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสามปีย้อนหลังนับไปถึงปีที่มีการสมัครรับเลือกตั้งมายื่นสมัคร นะครับถ้าไม่มีเอกสารเหล่านี้ สมัครไม่ได้ นะครับแต่กรณีที่ คนที่ไม่มีรายได้ถึงเกณฑ์ตามกฎหมาย ภาษีนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าสมัครไม่ได้ครับ สมัครได้โดยใช้วิธีการรับรองตัวเองก็จะมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอกว่าข้าพเจ้านะครับเป็นบุคคลที่ไม่ได้ไม่ไม่มีรายได้ที่จะถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีก็ตัวเองก็เซ็นรับรองแบบฟอร์มนี้ ขอได้ที่ไหน สามารถไปขอได้ที่ปลัดอบต.นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยท่านไปขอทั้งแบบฟอร์มการ สมัครแบบฟอร์มการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากรณีที่ไม่มีรายได้ถึงเกณฑ์ก็แบบฟอร์มมารับรองตัวเองได้แล้วก็แบบฟอร์มอื่นๆที่เกี่ยวกับการสมัครรับเลือกตั้งนะครับก็ไปขอที่ปลัด ขอมาไว้ล่วงหน้าก่อน ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องอไป ในวันเลือกตั้งแล้วค่อยไปกรอกนะครับมันไม่เสร็จนะ นะครับท่านก็ไปขอมากรอกไว้ กรอกก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ของอบต.ว่าตัวนี้กรอกยังไงตัวนี้กรอกยังไงเขาก็จะให้ข้อมูล ข้อแนะนำที่ถูกต้องนะครับฉะนั้นก็เตรียมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับอย่างน้อยๆก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยท่านก็สามารถไปขอเอกสารเหล่านี้ที่ที่ท่านปลัดได้นะครับเพราะว่า จะเริ่มประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับประมาณยี่สิบเก้า นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนหลังจาก ครบวาระวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละครับกระบวนการเริ่มการสมัครต่างๆก็จะเริ่มขึ้นนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับท่านใดที่ไม่เคยเสียภาษีและรายได้ไม่ถึงเกณฑ์นี่สมัครได้ไหมถ้าคุณสมบัติอื่นครบสมัครได้เอกสารการเสียภาษีค่อยไปขอกับท่านปลัดเพื่อมากรอกรับรองตัวเองว่ามีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเสียภาษีนะครับสามแผ่นแผ่นหนึ่งก็คือรับรองปีหกห้าแผ่นหนึ่งก็รับรองปีหกหกอีกแผ่นหนึ่งก็รับรองปีหกเจ็ด ง่ายๆไม่ต้องกังวลนะครับ มาต่อที่ ข้อต่อมาครับผู้สมัครนายกอบต แต่มีคดีหนึ่งห้าเจ็ดอยู่ในชั้นศาลเราสามารถร้องกกต.เรื่องคุณสมบัติได้หรือไม่ครับอาจารย์ ไม่ต้องมาร้องให้มันรก เอาทำไมพูดเช่นนี้ เพราะว่าคนที่จะขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม กรณี คดีเรื่องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี้ย มันต้องมีผลคดีซะก่อน แล้วผลคดีนั้นต้องเป็นคดีถึงที่สุดด้วยว่ากระทำความผิด นะครับก็คือต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือมาตราอื่นๆก็สุดแท้แต่ที่มันเข้าเงื่อนไข กรณีโจทย์ที่ท่านถามมาคือ อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล เมื่ออยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลคดีจึงไม่ถึงที่สุด อย่ามาร้อง นะครับอย่ามาร้อง ร้องท่านก็เสียเวลาเวลาเสียหมึกท่านเฉยๆมันไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับไม่มีผลอะไรเลยนะครับการจะร้องก็ต่อเมื่อมีคดีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับถึงที่สุดว่ามีการกระทำความผิดกรณีอย่างนี้นะครับ ประเด็นต่อมาครับ รองนายก เอาติดรูปในป้ายคู่กับนายกทีมผู้บริหาร สามารถที่จะ บริจาคหรือจะทำการให้สิ่งของได้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรองนายกหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไปแจกสิ่งของหรือให้สิ่งของ